ดีเด้อร์ทุกคนมือน,นี้เห็ดข้าวล้อซองอีกโดนแล้วบม่ได้กินมือน,นี่เคยขั้นเส้นล้อซองสิงคโปร์สีเขียวกับสีบัวมีมักต่ากับมักมีแล้วก็มีวุ้นดำเดี๋ยวมาเห็ดกันเลยจะเอาอันนี้เอาภาไว้ดูดแล้วมันนั่นค่อยไ,ไเอาเจน้ำตาลไว้ใช้มือนนะึ่ง จับใจรู้ว่าลุยเลยสีดำใส่วุ้นมักเตาใส่ตามใจนะมักนีมักหน่อยมักหลายก็ใส่คลิปนี้โบมีหอย่างเฮ็ดเครื่องหวานกิน นีเต,ติมด้วยน้ำเป่า เทวน้ำก้อนอากาศเย็นละบุ๊ช่วยไหลกยย็ได้น้ำก้อนค้มเลย <c oughs> กินรสซองสิงคโปร์ หน้าตากันะได้แบบนี้เดอ้อบายบายพบกันใหม่ในคลิปต่อไป